การที่เราจะนำหลักคิดอันใดอันนึงเนี่ยมาใช้ออกแบบและ apply กับคนทั้งองค์กรเนี่ยอาจจะตอบโจทย์กับพนักงานแค่บางกลุ่ม และอาจจะสร้าง pain ใหม่ๆให้กับพนักงานอีกกลุ่มอื่นได้ด้วยนะครับ Human Centric Hybrid Model ก็คือการที่เราเนี่ยพยายามจะเข้าใจพนักงานจริงๆครับว่า environment แบบไหนเนี่ยที่มันช่วยให้การทำงานออกมาได้ดีที่สุด พนักงานไม่ต้องรู้สึกเหนื่อยล้าจนเกินไปครับ โดยไม่ต้องยึดติดกับเรื่องของสถานที่นะแล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของเวลาที่ใช้ทำงานร่วมกันด้วยนะครับ
เรื่อง resource เรื่องที่นั่งอะไรนี่โซหมดเลยครับ พนักงานก็ happy ครับ ผมเสริมอันนึงครับที่ผมเห็นว่ามันใหญ่จริงๆ คือ town hall ครับ town hall เป็นอะไรที่เชิญยากมากเพราะว่าเรามีบริษัทเยอะมาก
อาครับ
town hall เราก็เปิด hall ใหญ่ๆเอาไว้ hall หนึ่งรองรับได้ร้อยสองร้อยคนนะครับ ก็เข้าไปอยู่ในนั้น คนหนึ่งพูดก็ได้ยินกันหมดประหยัดงบทั้งงบประมาณทั้งแบบกระจายข้อมูลข่าวสารได้เร็วขึ้นครับ
อ๋อ อืม
ตัวผมเนี่ยซึ่งต้องทำเรื่องของการพัฒนาบุคลากรผู้บริหาร เราพบเลยว่ามันต้องเอาบริบทของความไม่แน่นอนเนี่ยการเปลี่ยนแปลงเร็วความเปราะบางของสถานการณ์เข้ามาพิจารณาด้วย จากไอ้เรื่องเหตุผลตรงนี้นะครับก็เลยทำให้พบว่าในการทำอะไรก็ตาม ถ้าหากว่าเราจะคิดถึงในภาพเดิม เราไม่สามารถจะใช้วิธีการแบบเดิมได้แล้ว เรื่องนี้เรื่องใหญ่มากนะในแง่ของคนที่จะที่จะ run workshop หรือจะถ่ายทอดหรือให้เขาเกิดเรียกว่า connected engage เราต้องการให้มันเกิดเรียกว่าเป็นการสื่อสารสองทาง อย่างอันเนี้ยเวลาผู้ที่เข้าโปรแกรมถึงแม้เขาจะนั่งคนละที่นั่งกันอย่างอย่าง session อันเนี้ยแต่เขาเห็นว่าเออตรงโต๊ะเนี้ยมันมีใครบ้างนะครับเขารู้สึกว่ามันไม่ได้ห่างเหินกัน รู้สึกว่าจะอยู่ใกล้ชิดกัน คือเราเนี่ยนะครับไม่ว่าจะอยู่ห่างอยู่ใกล้เนี่ยขอให้รู้สึกได้มีปฏิสัมพันธ์กันนะฮะยังไงคนเราก็จะมีรู้สึกมีความสุขมีความพึงพอใจ
องค์กรไหนเนี่ยยิ่งสามารถส่งเสริมรูปแบบวิธีการทำงานในแต่ละโหมดได้เท่าเทียมมากขึ้นเท่าไหร่ อัตราการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของพนักงานเนี่ยจะยิ่งดียิ่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัด รวมถึงเปอร์เซ็นต์ในการอยู่ร่วมงานกับองค์กรต่อในระยะยาวก็เห็นผลได้ดีขึ้นนะครับ แต่ละคนนะครับน่าจะเริ่มมองเห็นแล้วว่ารูปแบบการทำงานของไฮบริดเนี่ยมันเป็นแบบไหนเนาะจริงๆจะเห็นได้ว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของสถานที่แต่หัวใจหลักมันคือเรื่องของการออกแบบวิธีการทำงานให้มันตอบโจทย์กับคนที่ทำงานจริงๆนั่นเองนะครับ